大家好สวัสดีค่ะเด็กทุกคน วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับเหล่าซืออิ๋วนะคะ ในวิชาภาษาจีนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะนำคำศัพท์เกี่ยวกับความปลอดภัยค่ะ หรือว่า安全安全ก็คือความปลอดภัยนั่นเองค่ะ ความปลอดภัยในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยแน่นอนค่ะ เราจะพูดถึงเรื่องของโควิด -19 ค่ะสำหรับคำว่าโควิด -19 ในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่า新冠病毒新冠病毒ก็คือโควิด -19 ค่ะ สำหรับในสถานการณ์ตอนนี้นะคะ เราก็ต้องมีอุปกรณ์ในการป้องกันตัวเองให้ห่างไกลจากโควิดนะคะ เราซื้อก็จะมีหน้ากากอนามัยค่ะ หรือว่าแมสนะคะ ในการป้องกันตัวเองค่ะ สวมใส่ก่อนออกจากบ้านนะคะแมสหรือว่าหน้ากากอนามัยในภาษาจีนเราพูดว่าโขเจ้า โขเจ้า โขเจ้าก็คือหน้ากากอนามัยค่ะ เราต้องสวมใส่นะคะก่อนออกจากบ้านนะคะเด็กๆ และมีอุปกรณ์อีกมากเลยค่ะ ที่เราใช้สำหรับดูแลร่างกายของเรานะคะ เพื่อทำความสะอาดค่ะ ไม่ให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายนะคะ ก็คือคำว่าแอลกอฮอล์ค่ะ แอลกอฮอล์ในภาษาจีนเราพูดว่าจิ๋วจิง จิ๋วจิง จิ๋วจิงก็คือแอลกอฮอล์ค่ะ ฉีดนะคะ ล้างมือทำความสะอาดหรือว่าฉีดของหรืออุปกรณ์ต่างๆนะคะ เพื่อไม่ให้มีเชื้อโรคมาติดนะคะคำว่าจิ๋วจิง ก็คือแอลกอฮอล์ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือน้ำยาล้างมือค่ะ น้ำยาล้างมือภาษาจีนเราพูดว่าฉีโฉเย่ ฉีโฉเย่ฉีโฉเย่ก็คือน้ำยาล้างมือนั่นเองค่ะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะคือเจลค่ะ เจลนะคะก็คือ จื่อหลี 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 ก็คือเจลค่ะ และอุปกรณ์ที่ใช้ในการป้องกันตัวเองอย่างหนึ่งนะคะ เราซื้อก็จะมีถุงมือค่ะ ถุงมือเนี่ยภาษาจีนเราเรียกว่าโฉเท่าโฉเท่าก็คือถุงมือนะคะ เวลาเราซื้อจะออกจากบ้านค่ะ แล้วเราซื้อจะไปซื้อของเนี่ย เราซื้อก็จะพกถุงมือไปด้วยนะคะ แล้วเวลาไปซื้อของค่ะ เราซื้อก็จะใส่ถุงมือค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันเชื้อโรคที่จะเข้าสู่ร่างกายของเราได้นะคะโฉเท่าโฉเท่าก็คือถุงมือค่ะ และอีกแบบหนึ่งค่ะที่เด็กจะต้อง เว้นระยะห่างนะคะก็คือการเว้นระยะห่างเวลาเราไปอยู่กับผู้คนมากๆนะคะคำว่าระยะห่างนะคะในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่า เป่าฉือจู้หลี เป่าฉือจู้หลีก็คือการเว้นระยะห่างนั่นเองค่ะสำหรับในสถานการณ์ตอนนี้นะคะเด็กๆก็ต้องป้องกันตัวเองให้ห่างไกลจากโควิด -19 นะคะเด็กๆเนี่ยต้องสวมแมสล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคมค่ะ และให้เด็กดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองให้แข็งแรงนะคะ สำหรับวันนี้เราชื่อต้องลาไปก่อนค่ะใจเจียนสวัสดีค่ะ